J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
Red, white, and blue. Do you know what does this mean? Red is nation. The white one is religion, and blue mean our beloved King. Red, white, and blue. Do you know what does this mean? Red is nation. The white one is religion, and blue mean our beloved King. Red, white, and blue. Do you know what does this mean? Red is nation. The white one is religion, and blue mean our beloved King. Red, white, and blue. Do you know what does this mean? Red is nation.
The white one is religion, and blue mean our beloved king.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูมุกจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบูรณาการค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม หรือว่าหน่วยที่ สิบสาม นะคะ ที่เราจะมาเรียนกันนะคะอ่าหน่วยที่ สิบสาม ของเราวันนี้นะคะ ชื่อหน่วยว่าฉันรักประเทศไทยนะคะอ่าวันนี้เป็นวันพุธนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องที่สามนะคะ เรื่องภาษาถิ่น ภาษากลางอ่ะเด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าภาษาถิ่นเนี่ยหมายถึงอะไรอ่ะถ้าไม่รู้นะคะ วันนี้ครูมุกนะคะ มีคำตอบมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ภาษา ภาษาถิ่นนะคะ เด็กๆหมายถึงภาษาที่ใช้สื่อสารความหมายนะคะ ตามท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะแตกต่างกันไปในถ้อยคำ สำเนียง และก็สาแต่ก็จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ เด็กๆ และถือว่าเป็นภาษาเดียวกันค่ะ เพียงแต่แค่แตกต่างกันตามท้องถิ่นเท่านั้นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวครูมุกจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดู เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ อ่า ภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในภาพคือรูปอะไรคะ รู้จักไหมคะอ่า ในภาพคือสับปะรดใช่ไหมคะ ใช่แล้วบ้านเรานะคะ ภาคกลางนะคะ เด็กๆเขาเรียกว่าสับปะรดนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือนะคะอ่า ภาคเหนือเขาจะไม่เรียกสับปะรดเหมือนเรานะคะ ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าบะขะนัดค่ะ อ่า เด็กๆเด็กๆฟังให้ดีนะคะ ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าบะขะนัดนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆจะเป็นภาคอีสานค่ะ อ่า ภาคอีสานนะคะ เขาจะเรียกว่าบักนัดนะคะ อ่า ภาคอีสานจะเรียกว่าบักนัดนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ ภาคใต้เขาจะเรียกสับปะรดว่ายานัดนั่นเอง อ่า เห็นไหมคะ ภาษาถิ่นของแต่ละภาคหรือว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ ในภาพ ในภาพคืออะไรเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ในภาพคือมะละกอใช่ไหมคะ อ่า มะละกอ บ้านเราอยู่ภาคกลางก็จะเรียกในภาพนี้ว่ามะละกอใช่ไหมคะ แต่ว่าภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยอ่าภาคเหนือนะคะเขาเรียกว่าเขาเรียกมะละกอว่าปักกวยเทศนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เขาจะไม่เรียกมะละกอนะคะ ภาคเหนือเขาจะเรียกว่ามะกวยเทศนะคะ อ่ะต่อไปภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเขาจะเรียกมะละกอว่าบักหุ่งนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ภาคอีสานนะคะ เขาจะเรียกมะละกอว่าบักหุ่งนะคะอ่าส่วนภาคใต้นะคะ ภาคใต้เขาจะเรียกมะละกอว่ารอกออ่าเห็นไหมคะ แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าภาพต่อไปนะคะ เป็นผลไม้นะคะ ภาพนี้ก็คือน้อยหน่านั่นเองค่ะ บ้านเรานะคะ เด็กๆอยู่ภาคกลาง เขาจะเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าน้อยหน่าใช่ไหมคะ แต่ว่าภาคเหนือเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าน้อยหนานะคะ ภาคเหนือเขาเรียกว่าบะน้อยแหน่นะคะอ่าต่อไปภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเขาจะเรียกน้อยหนาว่าบักเขียบนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายภาคใต้นะคะ ภาคใต้เขาจะเรียกน้อยหนาว่าน้อยหนาเหมือนกับภาคกลางเลยอ่ะต่อไปนะคะสุดท้ายแล้วอ่ะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยว่า ในรูปนี้นะคะคือรูปอะไรคะ อ่าภาคกลางของเราก็จะเรียกว่าฟักทองใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าบะน้ำแก้วนะคะอ่าภาคอีสานเขาจะเรียกฟักทองว่าบักอึค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ เด็กๆเขาจะเรียกฟักทองว่าน้ำเต้านั่นเองค่ะอ่าเห็นไหมคะเด็กๆเห็นความแตกต่างของภาษาแต่ละพื้นถิ่นไหมคะเขาจะมีเขาจะมีภาษาที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเขาก็จะเข้าใจนะคะว่าคนละทุกคนเนี่ยต้องการสื่อถึงอะไรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูมุกนะคะ จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาเลยค่ะ เปิดใบงานนะลูกนะ อ่าใบงานนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ เปิดมาเลยใบงานของเรานะคะ สัปดาห์นี้เหมือนที่ครูมุกบอกนะคะ เราจะเรียนหน่วยที่สิบสามนะคะ หน่วยฉันรักประเทศไทย เรื่องที่สามนะคะ ภาษาถิ่น ภาษากลางอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในใบงานหน้าที่หนึ่งร้อยหกกันเลยนะคะ อ่ะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้กับพี่โตเกี่ยวกับชื่อเรียกสับปะรด ที่เป็นภาษากลางและภาษาถิ่นของแต่ละภาค แล้วระบายสีแผนที่ประเทศไทยให้ตรงกับสีของภาษาในแต่ละภาค ให้ถูกต้องและสวยงามอ่ะเรามาดูภาคแรกกันก่อนเลยเห็นไหมคะเขามีสับปะรดมาให้อ่ะเรามาทบทวนกันนะคะ สับปะรดภาคเหนือนะคะเขาเรียกว่าบักขนัดนะคะ ก็คือสีชมพูนั่นเองเห็นไหมคะ สีชมพูของเราก็จะอยู่ภาคเหนือนะคะ เด็กๆอ่ะต่อไปนะคะ สับปะรดในภาคอีสานนะคะเขาเรียกว่าบักนัดนะคะ ภาคอีสานเราก็ต้องระบายสีเขียวนั่นเองค่ะอ่ะต่อไป สับปะรดนะคะ ภาคกลางเขาก็เรียกว่าสับปะรดนั่นเองค่ะ เราก็จะมาระบายสีเหลืองนะคะ ในภาคกลางเลย ต่อไปสุดท้ายนะคะ เด็กๆสับปะรดนะคะ ภาคใต้นะคะเขาเรียกว่ายานัดนะคะ ก็ต้องระบายสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวครูมุกนะคะ จะให้เด็กๆระบายสี แล้วครูมุกจะระบายให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอัน โอเคไหมคะ อ่าเด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ระบายอ่ะครูมุกจะระบายภาคเหนือนะคะ เด็กๆระบายออกนอกเส้นได้ไหมเป็นพี่อนุบาลสามแล้ว ไม่ระบายออกนอกเส้นแล้วนะคะอ่าครูมุกใช้เมาส์นะคะ อาจจะระบายไม่สวยเท่าเด็กๆนะคะ แต่ว่าเด็กๆใช้ดินสอใช้สีนะคะ ก็ต้องระบายสวยๆไม่ออกนอกเส้น อ่าเห็นไหมคะ เราก็ระบายไปเลยภาคเหนือนะคะ เขากำหนดมาเป็นสีชมพู เราก็ระบายสีชมพูลงไป อ่าเด็กๆระบายสวยๆนะ เอาสวยๆกว่าของครูมุกเลยนะคะ อ่าสีชมพูผ่านไปแล้ว ต่อไปนะคะ จะเป็นภาคอีสานอ่าภาคอีสานสีเขียว เด็กๆก็หยิบสีเขียวขึ้นมาเลย อ่าครูมุกก็หยิบสีเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วครูมุกก็กำลังจะระบายสีเขียวลงไป แบบนี้เลยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นนะ อ่าครูมุกใช้เมาส์อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ว่าเด็กๆใช้ดินสอก็ต้องระบายให้สวยๆนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ภาคอีสานก็สีเขียวอ่าเราก็ระบายสีเขียวไปเลย แบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปต่อไปภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็คือสีเหลืองครูมุกก็จะหยิบสีเหลืองขึ้นมาระบายแล้วนะคะ ภาคกลางของเรานะคะ ที่เราอยู่กันอ่าเราอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ ก็คือภาคกลางของประเทศไทยนั่นเองอ่า โอเค เด็กๆก็ระบายได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวครูมุกขอระบายภาคอีสานอีกหนึ่งรอบนะคะ ด้วยสีเขียวนะคะ แบบนี้เลย ระบายสวยๆ อ่าโอเค ต่อไปสุดท้ายนะคะ ภาคใต้สีฟ้านะคะ เราก็หยิบสีฟ้าขึ้นมาระบายได้เลยนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลย อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเราหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างนะคะ ให้สวยงามนะคะ อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นใบงานนะคะ ใบต่อไปนะคะจะแต่ว่าจะเป็นใบงานหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ เด็กๆอ่ะจะเป็นใบงานหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ อ่ะ เด็กๆเปิดมาเลยค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ อ่ะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อเปรียบเทียบราคา ขนมไทยและผ้าไทย อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ขนมไทยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือฝอยทองนั่นเองเขาให้ตัวเลขหกสิบเอ็ดมานะคะหกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่งเลขหกอยู่ด้านหน้าเลขหนึ่งอยู่ด้านหลัง ต่อไปนะคะเป็นขนม เอ่อเม็ดขนุนนะคะเด็กๆอ่าในราคาหกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ดนะคะเลขหกอยู่ด้านหน้าเลขเจ็ดอยู่ด้านหลังนะคะอ่าเด็กๆลองดูซิ ลองเปรียบเทียบดูซิคะว่าหกสิบเอ็ดกับหกสิบเจ็ดเนี่ยเราควรเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคะ อ่าครูมุกเคยบอกไปแล้วถ้าตัวเลขข้างหน้าเหมือนกันเราก็ต้องมาดูเลขข้างหลังใช่ไหมคะอ่าเลขเจ็ดมีค่ามากกว่าเลขหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหกสิบเอ็ดก็ต้องน้อยกว่าอ่าหกสิบเอ็ดก็จะน้อยกว่าหกสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่ะโอเคเด็กๆก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปเลยนะคะน้อยกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเราสังเกตยังไงคะเราจะสังเกตก็คือเขาจะหันปากแหลมหรือว่าปากจูมาทางตัวเลขที่น้อยกว่าแล้วก็จะอ้าปากหรือว่าปากกว้างไปทางตัวเลขที่มากกว่าใช่ไหมคะ อ่ะโอเคได้แล้วต่อไปนะคะ ขนมต่อไปก็คือขนมหม้อแกงนะคะในราคาหกสิบห้าบาทนะคะหกสิบห้ามีหกกับห้าต่อไปนะคะเป็นขนมทองหยิบนะคะราคาหกสิบสองบาทนะคะหกสิบสองมีหกกับสองอ่ะเด็กๆคิดว่าเราควรเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคะ หกสิบห้าก็ต้องเป็นยังไงคะมากกว่าหกสิบสองใช่ไหมลูกอ่ะเด็กๆก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยค่ะ เครื่องหมายมากกว่านะคะก็จะอ้าปากไปทางตัวเลขที่มากกว่าแล้วก็ปากแหลมไปทางตัวเลขที่น้อยกว่านั่นเองอ่าเด็กๆก็เติมลงไปได้เลยนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เขาจะอ้าปากมาทางตัวเลขที่มากกว่า แล้วก็ปากแหลมไปทางตัวเลขที่น้อยกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปจะเป็นผ้าไทยนะคะ ผ้าไทยจะมียังไงคะ มีราคา หกสิบสาม บาทนะคะ ผืนนี้ หกสิบสาม บาท หกสิบสาม มี หก กับ สาม นะคะ ผืนต่อไปนะคะ หกสิบแปด นะคะ หกสิบแปด มี หก กับ แปด นะคะ อ่า เด็กๆคิดว่า หกสิบสาม กับ หกสิบแปด เนี่ย เราควรเติมเครื่องหมายอะไรคะ อ่า เราควรเติมเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง เพราะว่า หกสิบสาม เนี่ย มีค่าน้อยกว่า หกสิบแปด ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปเลย เห็นไหมคะ ปากแหลมจะหันมาทางตัวเลขที่น้อยกว่า แล้วก็ปากอ้าจะหันไปทางตัวเลขที่มากกว่านั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้าย หมวกนะคะ หมวกใบนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ เจ็ดสิบ นะคะ มี เจ็ด กับ ศูนย์ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา หกสิบแปด บาท อ่า หกสิบแปด นะคะ ก็จะมี หก กับ แปด ใช่ไหมลูก อ่า เด็กๆก็เติมเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเราควรเติมอะไรเอ่ย อ่า เราควรเติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง อ่ะ เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าไปเลยค่ะ ว่าเครื่องหมายมากกว่าจะหันไปทางปากกว้างนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าจะหันไปทางปากแหลมนั่นเอง อ่า แบบฝึกหัดหน้านี้เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้สวยงาม อ่า เขียนให้สวยงามนะคะ เมื่อเขียนสวยงามแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดนะคะ ต่อไปครูมุกนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในหนังสือกันนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เด็กๆ อ่า หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มสีเขียวนะคะ อ่า เปิดมาหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ มี สี่ กับ สี่ เลข สี่ อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีเลข สี่ อยู่ด้านหลังเลยนะคะ อ่ะ โอเค แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆดูโดมิโน แล้วกากบาททับคำตอบ ที่นำมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วสัมพันธ์กัน อ่ะ เห็นไหมคะ เขาให้เราเล่นเกมโดมิโนนะคะ หน้านี้ อ่ะหน้านี้นะคะเด็กๆเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะเรามาลองนับซิว่ามีสับปะรดเนี่ยอยู่ข้างในโดมิโนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเห็นไหมคะอันแรกมีหกมีหกอันใช่ไหมคะอันต่อไปเดี๋ยวเรามานับสับปะรดกันก่อนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าอันที่สองก็มีสับปะรดหกอันนะคะอ่ะอันต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าอันต่อไปก็มีสับปะรดหกอันอีกแล้วมาอันสุดท้ายนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็มีสับปะรดหกอันแล้วเด็กๆไปดูคำตอบสิคะเขามีตัวเลือกมาให้เราสองอันอันไหนเอ่ยที่มีสับปะรดหกอันเหมือนอันที่ผ่านมาทั้งสี่อันนี้อ่ะเด็กๆลองเลือกสองอันนี้นะคะอันที่หนึ่งกับอันที่สองเด็กๆลองดูซิว่าอันไหนที่สัมพันธ์กันกับที่เราดูมาทั้งหมดคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะอันที่หนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีหกอันเหมือนกับเพื่อนๆที่ผ่านมาเลยเราก็กากบาททับได้เลยนะคะเด็กๆอ่ะกากบาททับอันนี้เลยนะคะแบบนี้เลย อ่าเพราะว่าเขามีหกอันเหมือนกับเพื่อนที่เรานับมานะคะในข้อหนึ่ง อ่ะต่อไปข้อสองค่ะข้อสองนะคะเรามาดูนะคะนี่ช่องแรกนะคะเขาจะมีมะเขือเขาจะมีมะละกอนะคะอาครูมุกขอโทษด้วยนะคะเขาจะมีมะละกอหนึ่งอันฝั่งนี้แล้วก็จะมีมะละกอสองอันอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันที่มาต่อก็จะเป็นมะละกอสองอันจะต่อจากอันนี้แล้วก็จะเริ่มเป็นมะละกอสามอันอันต่อไปนะคะก็จะเป็นมะละกอสามอันต่อจากอันนี้นะคะแล้วก็จะมีมะละกอสี่อันอ่าอันต่อไปก็จะมีมะละกอสี่อันมาต่อจากอันเดิมแล้วก็จะเป็นมะละกอห้าอันอ่าต่อไปเราต้องไปหามะละกอห้าอันที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะเด็กๆดูซิว่าเป็นภาพที่หนึ่งหรือว่าเป็นภาพที่สองคะ อ่าเป็นภาพที่สองเก่งมากเลยค่ะเด็กก็กากบาททับลงไปเลยนะคะเพราะว่าเขาสัมพันธ์กันนะคะก็คือสิ้นสุดที่มะละกอห้าลูกอันนี้ก็จะมีมะละกอห้าลูกมาต่อนั่นเองค่ะ อ่าเรียบร้อยไหมคะ อ่าเรียบร้อยนะต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะเด็กๆอ่ะข้อที่สามนะคะจะเป็นรูปฟักทองอ่ะฟักทองเรามาดูช่องแรกนะคะ อ่ะเรามาดูช่องด้านบนก่อนเลย เขามีหนึ่งอัน ช่องต่อมามีสามอัน อ่ะช่องต่อไปก็มีสามอัน ซึ่งต่อจากอันนี้นะคะ แล้วก็มีสองอัน แล้วก็มีเลขสองมาต่ออีก แล้วก็มีห้าอ่ะอันนี้ก็มีห้ามาต่ออันนี้อีก แล้วก็มีเลขหนึ่งอ่ะเด็กๆลองดูซิว่าควรเป็นอันไหน อ่าเราก็ต้องอันเอาอันที่มีฟักทองหนึ่งลูกมาต่อกับอันนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็กากบาททับอันแรกไปเลยค่ะอ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คืออันแรกนะคะ อ่าโอเค ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สี่นะคะเด็กๆอ่าข้อที่สี่นะคะ เรามาดูอันข้างบนก่อนเลยอ่าอันข้างบนนะคะเขามีน้อยหน่ามาให้เด็กๆสี่ลูกนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกนะคะ ด้านล่างมีสองแล้วก็มาต่อด้วยสองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสามใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มาต่ออีกสามลูก แล้วอีกหนึ่งช่องก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งลูก แล้วอันนี้อันใหม่ก็มาต่อเป็นหนึ่งลูก แล้วก็มีเพิ่มอันใหม่เป็นสองลูกใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูซิว่าเราควรเอาอันไหนมาต่อ อันที่มีสามลูกหรือว่าอันที่มีสองลูกคะอ่าอันที่มีสองลูกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยอ่าเด็กๆก็กากบาททับไปเลยนะคะอ่าโอเค แบบฝึกหัดของเราหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะครูมุกจะฝากเด็กๆเป็นการบ้านนะคะ เป็นกิจกรรมศิลปะนะคะ เด็กๆอ่าให้เด็กๆหยิบนะคะ ใบงานกิจกรรมศิลปะขึ้นมานะคะ หน้าที่สี่สิบนะคะ มีสี่กับศูนย์นะคะ เลขสี่อยู่ด้านหน้า เลขศูนย์อยู่ด้านหลังนะคะอ่ะกิจกรรมนะคะ หน่วยที่สิบสามฉันรักประเทศไทยเรื่องที่สามนะคะ ภาษาถิ่นแล้วก็ภาษากลางนะคะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆประดิษฐ์โมบายมะละกอ พร้อมกับตอบคำถามคุณครูด้วยว่ามีชื่อเรียกในภาษาถิ่นแต่ละภาษาอ่ามีมีชื่อเรียกในภาษาถิ่นและภาษากลางว่าอย่างไรอ่ะขั้นตอนนะคะเด็กๆก็ทำตามในภาพเลยครูมุกจะฝากเด็กๆเป็นการบ้านแค่หนึ่งหน้าเองเท่านั้นนะคะอ่ะขั้นตอนแรกเด็กๆก็นี่เลยนะคะ ตัดตามรอยมะละกอตรงนี้เลยอ่ะตัดตามรอยได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเด็กๆก็นำสำลีหรือว่ากระดาษก็ได้นะคะนำมาแปะนะคะ แล้วก็ประกบนะคะมะละกอให้ติดกัน จากนั้นเด็กๆก็นำถ้วยนะคะ หรือว่าแก้วถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ มาเจาะรูแล้วสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็ต้องเจาะรูที่มะละกอแล้วก็ร้อยเชือกนะคะร้อยเข้าไปกับแก้วเราก็จะได้โมบายมะละกอแล้วอ่าเด็กๆสามารถทำได้ตามจินตนาการได้เลยนะคะ หน้านี้ครูมุกจะฝากเด็กๆเป็นการบ้านนะคะอ่าเราก็ได้เรียนรู้นะคะ หน่วยฉันลักษณ์ประเทศไทยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ